สวัสดีครับ วันนี้ผม No Idea ครับ วันนี้เรามีอะไรมาเล่นกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันหยุด อยู่บ้านตามช่วงวิกฤตการณ์โควิดนะครับ ผมวันนี้ก็เลย ทำการลักน้ำตู้ปลานะครับสำหรับคนที่ใช้กองนอก อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมจำลองขึ้นมานะครับ ก็มีตู้ปลาเล็กนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าไอ้ถังนี้เป็นถังกองแล้วกันนะครับ ผมทำจำลองขึ้นมาเพราะพอดีตู้ใบใหญ่ผมตูดมันแตก นะครับ โยน ท่อนไม้ลงไปแรงไปนิดนึง เลยแตกนะครับ ผมก็เลยต้องเอาเลยมาจำลองตู้เล็กให้ ให้ให้ดูกันก่อนนะครับ ผมตัวนี้ นี่จะเป็น กาลักน้ำนะครับสำหรับคนที่ใช้ กองนอกนะครับสำหรับตู้ปลานะครับ ตัวนี้เพราะว่า มันก็เหตุการณ์สำหรับเวลาไฟดับนะครับ ไฟดับปุ๊บ น้ำจะถูกดูดออกหมดตู้ ครับ ตู้ปลาครับ น้ำมันจะถูกดูดออกหมด ดังนั้น จึงต้องมี ท่อเขาเรียกว่าท่อกาลักน้ำหรือว่าอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกว่าท่อกาลักน้ำขึ้นมาเพื่อป้องกันการดูดน้ำออกหมดตู้นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ยากครับนะครับ ก็มีบอลวาล์วมีท่อ มีข้องอ มีสามทาง ก็แค่นี้เอง ข้องอก็ใช้อยู่ประมาณ ห้าหกตัว ห้าตัวครับ แล้วแต่ต่อ บอลวาล์วสองตัว ส่วนนั้นก็เป็นท่อ ส่วนท่อนี่ความยาวนี่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ขนาดความสูงนะครับ ความสูงของตู้นะครับ ความสูงของตู้ว่าตู้จะสูงจะไอกว้างขนาดไหนละ หรือว่าจะเอาท่อเนี้ยไปไว้ตรงส่วนไหนก็สามารถดัดกันเอาเองได้นะครับ ตรงส่วนนี้วิธีการต่อก็ไม่ยากครับ ก็เนี่ยครับตามรูปครับ ตามรูปแบบต่อมานี้ นะครับ อันนี้จะเป็นตรงส่วนนี้จะเป็นท่อน้ำออกนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นท่อน้ำออก คือมาหาถังกรองนะครับผม ครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ในตู้ปลานะครับ เป็นท่อที่อยู่ในตู้ปลา นะครับ ส่วนนี้จะเป็นเอ่อส่วนที่เป็นวาล์วอากาศนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นวาล์วอากาศ ซึ่ง ซึ่งตัวนี้มันทำได้สองแบบนะครับ เป็นการลักน้ำธรรมดาเลย คือดูดน้ำออกธรรมดากับ การลักน้ำแบบแบบโฟนะครับ แบบว่าถ้าสมมติว่าน้ำลดลงมาถึงถึงระดับนี้แล้วปุ๊บ นะครับ ถึงระดับนี้ปุ๊บ น้ำก็จะหยุดไหล พอไฟมาปุ๊บนะครับ ปั๊มดูดน้ำจากถังพักเนี่ยขึ้นไปเติมปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะไหลให้เองอัตโนมัติ ไหลไหลออกจากตัวท่อนี่นะครับ ตัวท่อจะทำการดูดน้ำให้เองครับ ก็จะสามารถทำได้สองแบบนะครับ ตัวนี้ ก็แล้วแต่จะเลือก ใช้กันตามสะดวก เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับว่าเราจะใช้กันยังไงทำกันยังไงนะครับ ครับโอเค อันดับแรกก็เนี่ยครับ เอาท่อ เนี่ยครับ ท่อตัวนี้สวมเข้าไปในน้ำนะครับ สวมเข้าไปในน้ำก่อนอันนี้ผมจำลองไว้ประมาณนี้นะครับ ครับสวมไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม นะครับสวมไว้ประมาณนี้ คราวนี้ก็ ถ้าไปใส่กับตู้ใส่กับอะไรก็ต้องหาที่ยึดกันเอานะครับอันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปก่อน ครับ ครับ นี่ครับ เติมน้ำลงไปนะอ่ะสมมติว่าผมต้องการนะครับมาถึงตรงนี้นี่ เอ่อเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำจะลดถึงระดับไหนดูตรงสามทางตรงนี้นะครับ ถ้าสามทางอยู่ระดับไหนน้ำก็จะลดลงถึงแค่ระดับนั้นถ้าใช้ระบบ โฟนะครับระดับระบบน้ำหมุนเวียน สามทางถึงระดับไหนอ่ามันก็จะอยู่แค่ระดับนั้นลดถึงแค่ระดับนั้นนะครับ อ่าส่วนท่อข้างในนี้ผมก็เอาลงประมาณนี้ พอนะครับคิดว่าเอ่อถ้าสมมติว่าไฟดับมันดูดน้ำ ก็ จะได้ไม่หมดตู้ถึงแม้เราจะใช้ระบบไหนก็ช่างนะครับ ตรงส่วนนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเทสให้ดู ครับนะครับจะทำการเทสให้ดูการอันดับแรกก็คือเราต้องปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับปิดวาล์วตัวนี้ ปิดวาล์วตัวนี้แล้วก็เปิดวาล์วตัวบนไว้อันผมจะเทสตัวเป็นกาลักน้ำธรรมดาก่อนนะครับซึ่ง ก็น่าจะทำกันได้นะครับกาลักน้ำธรรมดา นะครับก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าทำยังไงก็วิธีการก็แค่เติมน้ำนะครับเข้าไปให้เต็ม ตรงนี้ นะครับนี่ครับเพื่อไล่อากาศนะครับ อากาศจะปุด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 ออกนะครับนี่คือผมจะเติมน้ำเข้าไปให้เต็ม ก่อน นะครับ เติมน้ำเข้าไปให้เต็มนะครับ นะครับพอเติมน้ำให้เต็มเสร็จปุ๊บ อ่าพอเติมน้ำเต็มเสร็จปุ๊บผมก็จะปิดวาล์วตัวนี้ นะครับ ปิดวาล์วตัวนี้ นะครับ ปิดวาล์วตัวนี้ปุ๊บเพื่อให้เกิดสูญญากาศ นะครับพอปิดวาล์วตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ เปิดวาล์วตัวนี้เลยน้ำก็จะถูกดูดลงมานะครับ น้ำก็จะถูกดูดนะครับดูนะครับระดับน้ำก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอันนี้เป็นแบบกาลักน้ำธรรมดานะครับเป็นกาลักน้ำธรรมดา ซึ่งมันก็จะดูดน้ำลงมาครับดูดน้ำลงมานะครับ ดูดจนหมด ถึงแค่ระดับปลาไม่ตาย พอปลาไม่ตายปุ๊บ ระบบนี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าเวลาถ้า เวลาถ้าไฟมา ไฟมาปุ๊บ ปั๊มที่อยู่ในถังพักเนี่ยครับทำงาน ทำงานปุ๊บน้ำ ก็จะ ออกไปล้นตู้ปลาได้ถ้าเราไม่ใส่ปั๊มอีกตัวหนึ่งข้างในตู้ปลานะครับ ครับมันก็จะล้นแต่ถ้าเราใส่ปั๊มอีกตัวหนึ่งข้างในตู้ปลาก็ ไม่มีปัญหาครับก็สามารถใช้ได้ ครับก็ปั๊มตัวที่อยู่ในตู้ปลาก็จะดูดมันลงมา แล้วก็ปั๊มตัวที่อยู่ในถังพักก็จะดูดน้ำขึ้นไป ครับแต่ก็คือน้ำไม่ย้อนแน่นอนครับเพราะว่าบางคนเขากลัวว่าเออ ไฟดับแล้วน้ำจะย้อนออกหมดตู้นะครับผมตัวนี้ แต่ก็ไม่ย้อนเดี๋ยวเรามาทำให้ดูอีกระบบหนึ่งนะครับเป็นระบบแบบโฟลว์คือพอน้ำหมดปุ๊บ นะครับพอน้ำ น้ำลงถึงระดับนะครับที่ผมบอกมันจะถึงระดับตรงนี้ พอถึงระดับตรงนี้ปุ๊บน้ำจะหยุดไหลเอง อ่าพอน้ำหยุดไหลปุ๊บพอ พอไฟมาปุ๊บ พอไฟมาปุ๊บอ่าดูดน้ำจากถังพักขึ้นไปพอน้ำขึ้นมาปุ๊บ แรงดันน้ำก็จะทำให้น้ำไหลเองอัตโนมัติระบบนี้คือว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มอยู่ในตู้ก็ได้ นะครับตรงนี้แต่ก็ต้องมาดูตัวปั๊มที่ดูดน้ำขึ้นในตู้อีกทีนึงครับว่า มันแรงเกินไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเทส ให้ดูครับผมอันดับเวลาเทสก็เหมือนเดิมครับปิดวาล์วตัวข้างล่างก่อนนะครับผม แล้วก็ ส่วนวาล์วตัวข้างบนต้องเปิดนะครับเปิดไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันนะครับผมอันนี้ก็อาจจะงอกแงกนิดนึงครับเพราะ ไอ้เทสให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวถ้า ถ้าเอาไปติดตั้งกับตู้ปลาอะไรยังไงก็ต้องหาที่ยึดให้มันแน่นหนากว่านี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา มาอันนี้กันนะครับ มาลองเทสดูครับผมแป๊บนึงครับ โอเคครับนี่ผมเติมน้ำลงไปแล้วนะครับในตู้ปลาเอาน้ำจากถังพักเติมเข้าไปนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับเติมน้ำเข้าไปตรงจุดนี้ นะครับ เติมน้ำเข้าไปตรงจุดนี้ เนี่ยครับ แป๊บนึงครับ อ่า เติมน้ำเข้าไปนะครับตรงนี้เพื่อไล่อากาศนะครับนะครับตอนนี้อากาศ ไปหมดละ เอ่อนะครับ ไล่อากาศเสร็จปุ๊บผมจะไม่ปิดวาล์วตัวนี้นะครับถ้าและถ้าระบบนี้คือเราจะไม่ปิดวาล์วนี้เราจะเปิดวาล์วตัวข้างล่างทันที นะครับจะเปิดวาล์วตัวข้างล่างทันทีเพื่อให้น้ำมันไหลลง นะครับเปิดปุ๊บแล้วก็ถอดสายยางออกได้เลย ครับน้ำมันก็จะไหลนะครับแต่นี้ <laughs> นะครับน้ำมันก็จะไหลเองอัตโนมัติ นะครับน้ำก็จะไหลเองอัตโนมัติแต่ระบบนี้คืออันนี้คือบางคนว่าทำไมมันไหลอย่างกับเยี่ยวแมวก็เป็นเพราะว่าไอ้พวกข้อต่อพวกนี้ผมยังไม่ได้ติดกาวนะครับผมยังไม่ได้ติดกาวเข้าไป มันก็เลย มีอากาศแทรกซึมเข้าไปได้มันก็เลย ไหลเป็นเยี่ยวแมวอย่างนี้แต่ก็ไหลตลอดครับจนถึงระดับนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะลงมาถึงขนาดไหนนะครับผมอันนี้ก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับ ความจริงถ้าติดกาวอะไรแล้วมันก็จะไหลแรงกว่านี้เยอะอยู่ครับนี่ผมไม่ได้ติดกาวตรงข้อต่อข้องงอยพวกนี้มันก็เลย ไหล เป็นเยี่ยวแมวก็ไหลครับไหลไหลอยู่เดี๋ยวเรามาดูครับว่า อพอมันไหลถึงระดับตรงนี้แล้วนะครับนี่ครับไหลถึงระดับตรงนี้แล้วสามทางตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ถึงสามทางตรงนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย เราเติมน้ำเข้าไปมันจะทำงานให้เราไหม เรามาดูครับโดยโดยที่วาล์วข้างบนผมไม่ได้ปิดนะครับเปิดไว้เหมือนเดิมปกติ ครับตัวนี้ครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่า มันจะทำงานถ้าเราเองอัตโนมัติไหมครับผม ก็เนี่ยครับน้ำก็จะถูกดูดลงมาจนหมดนะครับไหลติ๋ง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 น้ำจะถูกดูดมาแค่ระดับนี้เองครับกับตัวระดับสามทางของเรานะครับมันจะไม่เกินกว่านี้นะครับผมก็จะหยุดทันที นะครับระบบนี้ก็จะเป็นระบบน้ำวนแบบระบบโฟหรือระบบน้ำวนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่อยู่ตรงนี้นะครับเติมเข้าไปนะครับเติมเข้าไปดูว่ามันจะ ดูดน้ำอ่ะอันนี้ครับหยุดนะครับหยุดนะครับหยุดจริงๆจริงๆนี่เพราะว่า มันยังได้ระดับกันอยู่นิดๆนะครับนี่หยุดแล้วแต่เดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่อยู่ตรงนี้เติมเข้าไปนะครับว่า มันจะ ไหล มายังไงบ้างนะครับผม นี่ นะครับ พอปั๊มทำงานนะครับพอไฟมาปุ๊บปั๊มทำงานนะครับน้ำก็จะเริ่มไหลแรงขึ้นเพราะผมก็เติมน้ำเข้าไปละนะครับก็ไม่ได้เอาสายยางอะไรเสียบ แหกตานะครับ <laughs> ก็นะครับระดับน้ำก็จะอยู่นี้ก็ น้ำก็จะไหลเองโดยอัตโนมัติแต่ความแรงของน้ำนี่ก็จะอยู่ที่ความสูงครับของตู้ปลากับ ถัง ถังกรองครับว่าถ้ายิ่งสูงน้ำก็จะยิ่งไหลแรงกว่านี้แต่นี้คือผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ติดกาวติดอะไรด้วยอากาศอาจจะมีแทรกซึมเข้าไปบ้าง อะไรประมาณนี้นะครับก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่คือระบบระบบโฟนะครับระบบคือน้ำไหลเองอัตโนมัติ นะครับตัวนี้ก็ลองเอาไปทำทำตามกันดูได้ครับหลักสำคัญนิดเดียวครับตรงสามทางกับท่อที่อยู่ข้างใน แค่นั้นเองส่วนท่ออื่นจะยาวจะอะไรก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับผม แค่นั้นเองแต่ทางที่ดีครับ เอ่อ ผมว่ามันก็น่าจะต้องมีปั๊มอยู่ในตู้ด้วยนะครับพอ พอไฟมาปุ๊บ ปั๊มในตู้ก็จะได้ดูดน้ำออกมาแล้วก็ปั๊มที่อยู่ในถังพักนะครับก็จะได้ดูดน้ำขึ้นไปเพราะบางทีการเราก็ มันควบคุมแรงดันน้ำไม่ได้นะครับว่าน้ำในตู้จะไหลออกมาแรงขนาดไหนปั๊มตัวที่อยู่ในถังกรองเนี่ยจะ ปั๊มขึ้นไปแรงขนาดไหนมันอาจจะไหลไม่ทันกันไม่สัมพันธ์กันก็อาจจะทำให้ นี่ก็ได้อาจจะทำให้น้ำล้นน้ำอะไรก็ได้แต่ถ้าเรามีปั๊มเราสามารถควบคุมแรงดันได้มันก็ น่าจะโอเคน่าจะ work กว่า นะครับผมตรงส่วนนี้ ยังไงก็ลอง ทำทำกันดูครับมีข้อสงสัยอะไรก็กิ้งก้างก้องแก้งกันเข้ามานะครับ ไอเดียสำหรับคนที่อยากได้ อยากเลี้ยงปลาตู้นะครับแล้วก็อยากใช้กองนอกซึ่งก็อย่างว่ากองนอกก็สะอาดกว่ากองที่อยู่ในตู้อยู่แล้ว นะครับผมตรงส่วนนี้ ดังนั้นก็ ยังไงก็ ขอฝากติดตามคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ยังไงก็คลิปอื่นๆก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพราะผมก็มีอีก หลายโปรเจกต์อยู่เพราะช่วงนี้ก็อย่างว่าครับหยุด อยู่บ้านเพื่อชาติต้านโควิดนะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับตรงส่วนนี้ใคร งงตรงไหนก็กิ้งก้างทัก ไลน์ทักโทรมาถามได้นะครับว่าขั้นตอนการทำหรืออะไรยังไงแต่ผมว่าก็ตามที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับระบบมัน ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ครับผมส่วนความยาวของท่อนี่ก็ แล้วแต่ขนาดของตู้ครับก็ไปตัดกันเอานะครับผมตอนนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมครับผมครับสวัสดีครับผม